สวัสดีครับวันนี้วันที่1พฤษภาคมนะฮะปี54นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ จังหวัด Uthaithani เหมือนเดิมนะฮะ อยู่ใน บ้าน ย้ำนะฮะว่านี่คือบ้าน ให้ดูนะฮะ นี่คือบ้านของคนที่รักธรรมชาตินะฮะแล้วก็ มีแนวคิดว่าอยากจะปลูกป่าในบ้านนะฮะเพื่อที่จะ หาสิ่งของรอบ ตัวเราเนี่ยมาใช้ประโยชน์โดยที่ไม่เบียดเบียนที่เราจะต้องเข้าไปในป่าเพื่อที่จะหาของ ตามพวกชาวบ้านมาหาของกินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ ผมว่าเจ๋งมากๆนะฮะ ตอนนี้ก็ พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ2ไร่ กว่าๆนะฮะ เต็มไปด้วยดูนะฮะ เหมือนอยู่ป่าเลย ซึ่งมองอีกมุมหนึ่งนี่ แบบขออนุญาตมาถ่ายหนัง ในป่านี่ work มากเลยนะ แต่ไม่รู้เขาจะยอมเปล่านะฮะ แต่ สิ่งที่เห็น นะครับ ในด้านตรงข้ามนะฮะ ก็ เขาก็พยายามที่จะทำให้ ชาวบ้าน เหมือนกับคิดแบบเขานะฮะพยายามที่จะแบบว่า อันไหนที่มันสามารถที่จะปลูก ได้แล้วก็สามารถเอามากินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กันในป่าเนี่ยก็เอามาปลูกไว้ที่บ้านแล้วก็ สามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้ แต่สำหรับคนที่ ไม่เห็นคุณค่านะครับ ก็ จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ก็หายไปหมดแล้วนะฮะ ซึ่ง ดูครับกลับกันจากด้านหลัง ย้ำนะครับว่านี่มันเป็นบ้านคนนะครับ กับสิ่งที่เราเห็นด้านหลังนี้ ซึ่งมันก็แตกต่างกันนะแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจพอสมควรนะฮะว่า จะทำยังไงดี ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็คงต้องช่วยๆกันนะฮะก็ยังไงก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะก็พูดแล้วก็พูดอีกพูดแล้วก็พูดอีกก็พูดเรื่องเดิมๆนะฮะ แต่อย่างที่บอกครับถ้าพูดแล้ว ยังไม่ทำกันก็ยังต้องพูดต่อไปฮะ โอเคฮะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวดูป่านะฮะ ที่บ้านคนนะครับ ดูสิครับบ้านคน